สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรรณิภา ศรีสุข รหัส 67011410067 วันนี้จะมานำเสนอ จรรยาบรรณวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนค่ะ นิยามของคำว่าจรรยาบรรณ จรรยาบรรณหมายถึงประมวลความประพฤติที่ผู้ประกอบวิชาชีพการงานแต่ละอย่างกำหนดขึ้น เพื่อรักษาและสร้างเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียง และฐานะของสมาชิก อาจเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ก็ได้ค่ะ จรรยาบรรณวิชาชีพ หมายถึง มาตรฐานของคุณค่า แห่งความดีงามของการกระทำหนึ่งๆ หรือพฤติกรรมโดยรวมของผู้ประกอบวิชาชีพใดวิชาชีพหนึ่ง นิยามคำว่าวิชาชีพสาธารณสุขชุมชน วิชาชีพการสาธารณสุขชุมชน หมายความว่า วิชาชีพที่กระทำต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมในชุมชน เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การควบคุมโรค การตรวจประเมิน และการบำบัดโรคเบื้องต้นค่ะ และนี่คือตามกฎหมายวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนค่ะ ข้อบังคับสภาการสาธารณสุขชุมชน ว่าด้วยจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชน พุทธศักราช 2565 แบ่งออกเป็น 8 หมวดหลัก โดยมีสาระสำคัญในแต่ละหมวดดังนี้ค่ะ หมวดที่ 1 บททั่วไป ตั้งแต่ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 7 กล่าวว่ากำหนดคำนิยามและขอบเขตของจรรยาบรรณวิชาชีพสาธารณสุขชุมชน เพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ หมวดที่ 2 การปฏิบัติต่อผู้รับบริการ ตั้งแต่ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 17 กล่าวว่า ผู้ประกอบวิชาชีพต้องให้บริการด้วยความเคารพในศักดิ์ศรีของผู้รับบริการ รักษาความลับ และไม่เลือกปฏิบัติค่ะ หมวดที่ 3 การปฏิบัติต่อสาธารณชน ตั้งแต่ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 22 กล่าวว่า ผู้ประกอบวิชาชีพต้องให้ความสำคัญต่อความปลอดภัย สุขอนามัย และสวัสดิภาพของสาธารณชน ตลอดจนทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อมค่ะ หมวดที่ 4 การปฏิบัติต่อผู้ร่วมวิชาชีพ ตั้งแต่ข้อที่ 23 ถึงข้อที่ 26 กล่าวว่าผู้ประกอบวิชาชีพต้องยกย่องและเคารพในศักดิ์ศรีของผู้ร่วมวิชาชีพ ไม่เอาผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน และไม่ให้ร้ายหรือกลั่นแกล้งกันค่ะ หมวดที่ 5 การปฏิบัติต่อผู้ร่วมงาน ตั้งแต่ข้อที่ 27 ถึงข้อที่ 28 กล่าวว่า ผู้ประกอบวิชาชีพต้องให้เกียรติและเคารพในศักดิ์ศรีของผู้ร่วมงาน และไม่ให้ร้ายหรือกลั่นแกล้งกันค่ะ หมวดที่ 6 การปฏิบัติเกี่ยวกับสถานพยาบาล ข้อที่ 29 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถานพยาบาลอย่างเคร่งครัด หมวดที่ 7 การศึกษาวิจัย ตั้งแต่ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 40 กล่าวว่า ผู้ประกอบวิชาชีพที่ทำการวิจัยหรือทดลองในมนุษย์ ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการจริยธรรม การวิจัย และได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้ถูกทดลองค่ะ และสุดท้าย หมวดที่ 8 การโฆษณา ตั้งแต่ข้อที่ 41 ถึงข้อที่ 43 กล่าวว่า ผู้ประกอบวิชาชีพต้องไม่โฆษณาการประกอบวิชาชีพของตน เว้นแต่ในกรณีที่เป็นการแสดงผลงานในวารสาร วิชาการ หรือการให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ